สวัสดีครับ ผม K Bank Pro Shop วันนี้นะครับ เราจะมาเปลี่ยนพวงมาลัย Toyota Vios Gen 3 ให้มีมัลติฟังก์ชันกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้สตาร์ทรถนะครับ หมุนพวงมาลัยมาทางขวาหรือทางซ้ายก่อนนะครับ ก็ได้ จะมีน็อตหัวแฉกอยู่ข้างละตัวนะครับ นี่ผมหมุนมาทางขวานะครับ แล้วก็ทางซ้ายนะครับ นี่นะเรียบร้อยนะครับพอเราถอดน็อตซ้ายขวาออกนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับจะมีอยู่ด้านล่างอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขอปรับพวงมาลัยก่อนนะครับ จะอยู่มุมนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับตัวล็อกคอของเรานะครับ ที่ปรับขึ้นลงนะครับ ภาพก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ ผมใช้มือเดียวนะครับ ในการขันแล้วก็อีกมือหนึ่งนะครับ จับกล้องให้เพื่อนๆดูกันนะครับ นี่นะครับ แต่ผมจะตั้งกล้องไว้ด้านนอกแล้วนะครับ หากตรงไหนนะครับที่ไม่ละเอียดนะครับ หรือว่าตำแหน่งของสายไฟอะไรเงี้ยนะครับ สามารถ inbox นะครับมาสอบถามผมเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เพราะว่าผมถ่ายคนเดียวเลยไม่สามารถนะครับนำกล้องมาส่องให้เห็นชัดๆได้นะครับ ว่าอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ วิดีโอนี้ก็เพียงแต่การถอดใส่แบบคร่าวๆนะครับ ในส่วนของการเดินสายสอบถามได้นะครับ นี่ครับ ค่อยๆแกะ ชุดคอนโซลพวกนี้ออกให้หมดนะครับ นะครับ แล้วเราก็จะถอดในส่วนของพลาสติกชิ้นใหญ่คอนโซลเนี่ยนะครับ เอามาถอดไว้ข้างๆก่อนนะครับ เพื่อเราต้องการใช้พื้นที่นะฮะในการเดินสายนะครับ แล้วก็วิธีถอดเราก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับ แหย่เข้าไปตามรูก้านนะครับ จะมีเดือยล็อกทั้งหมด 3 ด้านนะครับ แนะนำให้ใช้ไขควงปากแบนนะครับ แล้วก็ใช้ไฟฉายส่องเข้าไปในรูนะครับ ดูว่าเดือยล็อกอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็แหย่เข้าไปนะครับ และแอร์แบ็กจะเด้งขึ้นมานะครับ ในคลิปนะครับก็ที่เห็นนะฮะก็จะเหมือนว่าแหย่ยากนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็เป็นคันแรกเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นรถของที่บ้านเองด้วยนะครับ ได้พวงมาลัยมาจากเพื่อนนะครับ ก็เลยเอามาทำไม่ออกนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาไขควงมาใหม่นะครับ ถ้าเราแหย่เข้าไปโดนเดือยล็อกเลยนะครับ แอร์แบ็กเราจะเด้งขึ้นมาเองเลยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถนะครับ ข้างนู้นมองไม่เห็นนะครับ นี่ครับ ฝนก็กำลังจะตกนะครับ ฟ้าครึ้มเลยนะครับช่วงนี้ แย่นะครับ ปากแบนที่มีอยู่ไม่ค่อยจะเป็นใจเลยนะครับ แย่ไม่ค่อยโดนเลยครับ แง้มๆเห็นนะครับ ออกมาแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ หมุนพวงมาลัยกลับได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเอากล้องนะครับมาให้เพื่อนๆทางบ้านดูกันนะครับว่า เขาล็อกอยู่แบบไหนนะครับ นี่นะครับ เวลาเราแหย่เข้าไปนะครับ ที่ต้องให้ใช้ไขควงปากแบนนะครับ ถ้าเป็นหัวแฉกจะแหย่ไม่โดนก้านเขานะครับ ก้านล็อกไว้แค่นี้เองนะครับ นี่นะครับ เวลาเราแหย่ปุ๊บนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ถ้าเราแหย่โดนนะครับ เขาก็จะ เด้งออกนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาถอด ชุดสายนะครับของ ถุงลมนิรภัยกันนะครับ ถุงลมก็จะมีเดือยล็อกนะครับ ต้องหา เหล็กแหลมๆนะครับ หรือไขควงปากแบนมาเขี่ยนะครับ เขี่ยเดือยล็อกให้เด้งขึ้นมาก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะ มาถอดพวงมาลัยกันนะครับ โดยหมุนพวงมาลัยให้ล็อกคอก่อนนะครับ พอล็อกเสร็จปุ๊บเราใช้บล็อกนะครับ กับด้ามขันแข็งนะครับ บล็อกเราใช้เบอร์ 20 นะครับ กระชากทีเดียวออกเลยนะครับ ออกแรงไม่เยอะนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับจะขันมาไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็ตั้งพวงมาลัยให้ตรงนะครับ แล้วเราก็จะทำ mark นะครับก่อนถอดนะครับ โดยการ มองนะครับ ให้เป็นครึ่งวงกลมที่สุดแล้วก็ขีดทำ mark ไว้นะครับ นี่นะครับพวงมาลัยใหม่มาแล้วนะครับ กับเมจิกนะครับ เดี๋ยวจะทำ mark แล้วก็ถอดออกแล้วนะครับ นี่นะครับ mark ให้กึ่งกลางนะครับ ดูตำแหน่งให้กึ่งกลางที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะเอาพวงใหม่ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ผมหมุนล้อไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ตรงก่อนนะครับ โอเคนะครับ หมุนล้อตรงแล้วนะครับ ถ้าหมุนไม่ตรงเนี่ยจะมีปัญหานะครับ เวลาใส่เข้าไปพวงมาลัยจะเอียงนะครับ หรือว่าพวงมาลัยกินซ้ายกินขวานั่นเองนะครับ โอเค เราก็ไล่ปลดพวกชุดสายแอร์แบ็กต่างๆนะครับ จาก สไปรัลตัวเก่านะครับออกนะฮะ เพราะว่าตัวเก่า ไม่มีช่องสำหรับเดินพินเพิ่มนะครับ เราต้องเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ ของเขามีมาให้แค่สำหรับแต่เส้นเดียวนะครับ อย่างอื่นทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะหา cable tie ล็อกไว้ก่อนนะครับ เพื่อวันข้างหน้านะครับ เราจะเอาไปใช้งานต่อนะครับ ฝนฟ้าก็ไม่ค่อยเป็นใจนะครับ ถ่ายคลิปทั้งทีนะครับ ทั้งแดดทั้งฝนเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็จัดเรียงชุดสายนะครับ ดูนะฮะ โอเค แล้วก็เช็คนะครับ ว่าสายเก่าสายใหม่นะครับ ตำแหน่ง แต่นะครับ ถูกต้องไหมนะครับ ในปลั๊กนะครับ 10 พินนะฮะ บางทีนะครับ ตำแหน่งมาไม่ตรงกัน เราจะได้ทำการย้ายนะครับ แล้วก็ หักนะครับ ในส่วนของ mark นะครับ ใน spiral เนี่ยที่เป็นสีส้มๆนะครับ หักออกเพื่อที่จะ ใช้งานของตัว spiral นะครับ แล้วเราก็มา เล็งนะครับพวงมาลัยให้ตรงกับ mark ที่เราตั้งไว้นะครับ ให้มันกึ่งกลางนะครับ โดยพวงมาลัยใหม่ก็ให้ยึดกึ่งกลางของพวงมาลัยไว้นะครับ แล้วก็มาเทียบกับ mark ที่เราขีดไว้กับหัวน็อตนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เขย่าเขย่านะครับ เพื่อให้พวงมาลัยเข้าที่นะครับ ให้ตรงล็อกนะครับ อย่าให้ไปฟันเฟืองนะครับ จะมีเฟืองเล็กๆนะครับ เอาไว้สำหรับล็อกพวงมาลัยนะครับ อย่าให้ไปค่อมกันนะครับ ให้ลงใส่ให้ลงพอดีนะครับ หลังจากนั้นหมุนพวงมาลัยให้ล็อกนะครับ แล้วก็เราก็จะใช้ไอ้นี่นะฮะบล็อกนะครับ ขันล็อกไว้เลยนะครับ กันลืมนะครับ เดี๋ยวไปทำอย่างอื่น เสร็จปุ๊บประกอบลืมขันพวงมาลัยนะครับ จะเป็นอันตรายกับตัวเราเองนะครับ เวลาขับนะฮะจัดการให้เสร็จสรรพซะเรียบร้อยก่อนเลยครับ ทีละขั้นตอนครับ โอเค เอาแค่ตึงๆมือก็พอนะครับ ไม่ไหวนะครับ ฝนตกนะฮะ ทีนี้เราก็จะย้ายนะครับ สายแต่นะครับ จากปลั๊กเก่ามาใส่ปลั๊กใหม่นะครับ ซึ่งผมเดินสายพวกไฟหรี่คีย์1คีย์2คีย์กาวนะครับ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็ย้ายนะครับ ไฟหรี่เส้นเดียวนะครับ จากปลั๊กเดิมนะฮะ มาใส่ปลั๊กใหม่นะครับแล้วเราก็เสียบ ลองเสียบดูนะครับว่ามีเสียงแตรเสียงอะไรดังปกติหรือเปล่านะครับ โอเค ถ้าดังปกติแล้วเดี๋ยวจะประกอบในส่วนของ Airbag กลับเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยไปไล่สายกันใหม่นะครับก่อนใส่นะครับ ดูล็อกดูอะไรให้ตรงนะครับเพื่อนๆ โอเค แล้วเราก็ดันเข้าไปเลยครับ เพียงแค่นี้นะครับ Airbag ก็ล็อกกับพวงมาลัยเรียบร้อย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการพันสายเก็บสายนะครับ แล้วก็มาไวริ่งหลังจอนะครับ อันนี้ผมเองก็ได้ใส่เป็นจอ Android นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าไม่มีนะครับปุ่มมัลติฟังก์ชัน ผมว่ามันก็เวลาขับรถไปจะเปลี่ยนเพลงหรือว่าจะเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงครับ นี่นะครับผมก็ใช้เทปผ้านะครับ พันเก็บสายนะครับ สาเหตุนะครับที่ผมไม่ใช้เทปพลาสติกนะครับ เทปพลาสติกเวลาโดนกับพลาสติกนะครับ เวลาขับรถไปจะสั่นและทำให้เกิดเสียงนะครับ แต่ถ้าเป็นเทปผ้านะครับ โดนกับพลาสติกจะไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็งานดูเรียบร้อยกว่านะครับ โอเค ประกอบกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็จะ เดินสายชุดนี้นะครับ ขึ้นไปที่หลังวิทยุนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ใช้เป็นวิทยุเดิมนะครับ เราก็จะต้อง หนีบพินทำหัวปลั๊กนะครับ ให้เข้ากันกับวิทยุเดิมนะครับ ถ้าเป็นเรื่องพวกนี้นะครับ สามารถปรึกษาทางผมได้นะครับ เพราะว่าผมมีพินนะครับ กับอุปกรณ์ หัวปลั๊กนะครับ เกือบทุกเบอร์เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะ เดินสายนะครับ ไปหลังวิทยุ นะฮะ ถอดออกก่อนนะครับ วิทยุ แป๊บหนึ่งนะครับ ลืมเอาผ้า มาลองนะครับ เดี๋ยวเป็นรอยนะครับ ของผมนะครับ ไม่มีน็อตนะครับ ใส่จอ Android มาแล้วนะครับ ดึงออกอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ เอามาลองไว้ก่อน เดี๋ยวโดนคอนโซลเป็นรอยนะครับ แล้วก็ไล่ปลดปลั๊กบางส่วนออกนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เอาจอไปไว้ข้างนอกเลยนะครับ ส่วนผมเองนะครับ จะเป็นการจ้ำสายเข้ากับคีย์1คีย์2ไฟหรี่ กาวเลยนะครับ ในรถบางรุ่นนะครับ ต้องเข้าเป็นชุดสายนะครับ แล้วแต่รุ่นนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ เดี๋ยวนะครับ ของผมก็ใช้เป็นปลั๊กตรงรุ่นเหมือนกัน แต่ว่ามันมีต่ออุปกรณ์หลายอย่างนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะมาจ้ำจากหลังปลั๊กของจอ Android เลยนะครับ เพราะรถผมมีทั้งเครื่องเสียงนะครับ ทั้ง กล้องรอบคันนะครับ มีกล้องบันทึกอีกนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ไฟหรี่ เราก็เอาหรี่ของเรามาจ้ำนะครับ หรี่ผมจะทำเป็นสีเขียวไว้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อความชัวร์ โอเค พันแล้วนะครับ พัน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 ไปนะครับ แต่ถ้าเป็นของลูกค้านะครับ เป็นการหนีบพินทั้งหมดเข้าพินทั้งหมดเข้าปลั๊ก 100% ครับ อันนี้เป็นของช่างครับ นี่ครับ เพราะถ้าเรามาเข้าพินเข้าปลั๊กนะครับ คลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะ ไม่ต่ำกว่า ชั่วโมงครึ่งนะครับ พัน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 นะครับ พันไป พอเราจำเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับ ทุกเส้นนะครับ เราก็มาเอาเทปนะครับ พัน เก็บงานกันช็อตนะครับ สาเหตุนะครับ เพื่อนๆทางบ้านอาจจะ ถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ตะกั่วบัดกรีนะครับ จริงๆถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่เวลาเราตะกั่วบัดกรีนะครับ แล้วทิ้งไว้ในรถเนี่ยระยะเวลาสัก1ปีนะครับ ตะกั่วกับสายไฟของเรานะครับ จะเริ่มผุนะครับ พอเริ่มผุเนี่ย เสร็จปุ๊บนะครับ จะขึ้นสนิมแล้วก็สายจะหักในนะครับ เพราะ ทางที่ดีนะครับ 1นะครับ เวลาเราติดตั้งเนี่ย ใช้เป็นการเข้าหัวปลั๊กเนี่ยโดยพินนะครับ 2นะครับ ถ้าไม่มีหัวปลั๊กหรือพินเนี่ยนะครับ ให้ใช้เป็น ขั้วทองเหลืองนะครับ ที่เป็นเหมือน เอาไว้ล็อกอะครับ เราก็เอามาทาบแล้วก็ย้ำเข้าไปนะครับ เพื่อไม่ให้สายไฟ2เส้นเนี่ยถอยออกจากกันนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าเทปพันเก็บหรือท่อหด ลมร้อนเป่าเก็บก็ได้นะครับ ควรหลีกเลี่ยงนะครับ การใช้บัดกรีนะครับ โอเคนะครับ หลังจากเราพันเก็บสายเรียบร้อยนะครับ เราก็จะประกอบจอเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ไล่เสียบอุปกรณ์ต่างๆกลับเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าติดตั้งไปแล้วใช้งานได้ไหมนะครับ นี่นะครับ กวาดสายเข้าไปนะครับ สายไฟเยอะมากนะครับ ไล่เช็คก่อนนะครับ ลืมเสียบอะไรหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขอจัดทรงด้านข้างนิดนึงนะครับ พอดี จะมีสายนะครับ เอาไว้ใส่ซิมด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยว มาลอง ดูนะครับ โอเคเช็คพวงมาลัย ปกตินะครับแต่ดังนะครับ นี่นะครับอยากจะไปทำการลองเซตดูนะครับ เริ่มจากโหมดก่อนนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ รับสาย วางสายนะครับโอเคเซฟ นี่นะครับ ระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทางบ้านนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าอยากให้ผมนะครับทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องไหนนะครับขับรถรุ่นใดนะฮะ ก็สามารถ เสนอแนะกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ